คือพระซื้อหวยนะครับ ไม่ใช่ว่าข้าไม่ซื้อหวยแล้วบอกว่าพระซื้อหวยไม่ดีดีแต่ท่านก็ไม่เกินค่าเฉลี่ยคนและเรื่องแค่นี้ท่านยังก้าวข้ามไม่ได้ใช่ไหม ป้าโต ทำบุญให้หลวงพี่พันหนึ่งแล้วหลวงพี่เอาไปซื้อหวยป้าโตอยากทำบุญไหม กูไปซื้อเองก็ได้ถูกต้องไหมเอออะไรอย่างเงี้ยครับ ท่านพุทธชัยศรีนะฤทธิมานนะครับการการพระอาจารย์ขอรับพระหรือสามเณรแม่ชีถ้าไปซื้อหวยลอตเตอรี่จะผิดศีลข้อ จะผิดศีลไหมครับผิดครับคือมันไม่ควรนะครับคือเราไม่ได้หล่อเลี้ยงด้วย ด้วยด้วยเงินทองนะครับเราไม่ใช่บวชมาเพื่อแสวงหาเงินแสวงหาทองนะครับนะฮะแต่ถ้าท่านยังพึ่งหวังกับการพนันอยู่เลยนะครับ การพึ่งหวังในการพนันเนี่ยมันผิดมัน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 ผิด การพนันเนี่ยมหาศีลมันเป็นมัชฌิมศีลนะครับหรือว่าจุลศีลพวกนี้น่าเป็นจุลศีลนะครับเป็นศีลศีลมีพันพันข้อนะมันโลกวัชชะ นะครับท่านเป็นพระบวชมาแล้วไม่ควรเล่นหวยไม่ควรจะไปฝากซื้อของซื้อหวยเอาเงินศรัทธาไปซื้อหวยเยอะแยะเลยพระพวกนี้นะเนี่ยข้านี่ได้ได้ซื้อพระซื้อของเก่ามาจากพวกพระพวกนี้พระพวกนี้มีตังค์ถูกหวยถูกเยอะซื้อทีเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นแสนนะทุกงวดพระนี่แหละ พอถูกถูกมาก็โหเฮ นะครับก็ไปซื้อของเก่าแก่มาพอหวยแดกไปเรื่อยไม่มีเงินก็เอาของเก่ามาขายข้าข้าก็ซื้อของข้าซื้อเก็บไว้กับคืนผืนแผ่นดินครับ ซื้อของพวกนี้ไม่ซื้อหวยในชีวิตข้าไม่เคยซื้อหวยเพราะข้าเป็นนักธุรกิจข้าไม่ลงทุนเรื่องหวยนะครับมันคนซื้อหวยนี่คือคนยากคนจนที่ต้องการอะไรได้มาง่ายๆแต่ท่านเสียไปเยอะแยะแต่เสียเล็กเสียน้อยเยอะแยะเลยท่านคิดไม่เป็นนะครับนั้นพระกับเณรพระหรือสามเณรแม่ชีซื้อหวย มันไม่ควรครับโลกวัชชะนะครับคือเรายังเป็นปุถุชนเราแต่ซื้อได้ไหมก็ซื้อได้ท่านแต่ท่านก็เป็นแค่พระเณรชีที่อยู่ในค่าเฉลี่ยของคนธรรมดาทั้งหลายนะครับไม่ได้ ล้นขึ้นมาเหนือค่าเฉลี่ยของความเป็นพระท่านก็คือไอ้กระจอกคนหนึ่งที่คนอื่นก็ไม่ได้ให้ใครใครให้ค่าท่านเหมือนกันนะครับ คือพระซื้อหวยนะครับ ไม่ใช่ว่าข้าไม่ซื้อหวยแล้วบอกว่าพระซื้อหวยไม่ดีดีแต่ท่านก็ไม่เกินค่าเฉลี่ยคนและเรื่องแค่นี้ท่านยังก้าวข้ามไม่ได้ใช่ไหม ป้าโต ทำบุญให้หลวงพี่พันหนึ่งแล้วหลวงพี่เอาไปซื้อหวยป้าโตอยากทำบุญไหม กูไปซื้อเองก็ได้ถูกต้องไหมเอออะไรอย่างเงี้ยครับ